ตั้งด้วย
เอ้า
ถือขา
โอ้โห FC ว่าจะมาถ่ายบักสิงนะ เขาหนีไปแล้ววะ
ไปเมื่อกี้ครับ พอดีไปเล่นกับคุณเด้เสียมิ่ง กำลังกลับวัน น้องมิ่ง
โอ้โป้ได้งามมากครับ เดี๋ยว อันนี้ต้องคัดอีกแม่นบ่นี่คัดอีก
ครับคัดอีกคัดอีก ยังไม่เสร็จ
ทั้งวันนะฮะ
ถูแล้วก็คัดคัดแล้วก็ถู
เพจเลยทั้งวันนะฮะบอกไว้เลย
สั่งแล้วสั่งนะฮะ ผู้สิงสั่งแล้วก็ไป
อันนั้นก็เป็นแบบว่าผู้จัดการครับ <laughs> ขาดบ่ได้เด้อ สั่งงานไว้
แนวทางวะ โอ้ พ่อปีใหม่นี่จริงจังมาก คัดจนมันเห็นเหล็กเล่นมาเห็นใหม่
<laughs> ตอนนั้นห้อยลูกหมูว่าถือหมูครับแล้วก็ เนี่ย เพราะว่า สั่งโดนๆเร็วคือกันกระจาปูนละสั่งเปิดนะ ห้อยพระยาพริกยอดน้ำแต่ไหม
อ๋อ ขัดทั้งวันนะฮะ ขัดจนเห็นไม่เห็นเนื้อไม้แล้วก็อันนี้ก็ต้องโป อุดนะครับ
อะไรบ่อันนี้ก็
โอ้ระดับงานสีครับ ขัดเจอเลขด้วยพี่น้องนะ
คัดจะหนาหลีก
ขัดแล้วขัดอีก ผมว่าจะตามมาหาสิงห์นะสิงห์แบบหนีไปก่อนอ่ะ
FC ตัวนี้ไม่กินข้าวบน
ฮะ
ไม่กินข้าวบน
น้ำแรกมีกินเขาอีกแล้ว
FC เขาจัด กับข้าวให้
โอ้ข้าวฟรีนี่ไม่เคยพลาดครับไม่ต้องถามครับผม
อ๋อได้ครับได้
ข้าวฟรีนี่ไม่มีเสือไม่ได้นะ
แม่ผมว่าฝีมือช่างเสมพ่อเสมผ่านไหม
ผ่านอยู่ฮะ
คุณสิงห์บอกว่าทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะ
เออ
ไปจ้อย
ไปจ้อย
ผ่านได้ลุงเอาดีแล้ว
เฮ้ยสิงห์เขาว่าอยู่บ้านมิ่งสิงห์ไปแล้ว
ไปแล้วไปเมื่อกี้นี่
สิงห์ไปเมื่อกี้
สร้างงานแล้วคนนี้ไป ดีอยู่เขาก็ทำทั้งสองคนนั่นแหละเขาที่แรกเขาว่าจะมาพ่นสีช่วย
เอ้าคือได้ใส่น้ำนำ
ยันมันฟุ้นเห็นมันเขาดังนี่ตายมันเรื่องนี้มันจบ
โอ้ คุณวรัญยูชอบทุกอย่าง ตอนแรกว่าไปจ้างเขาทำ ทำไปทำมาอุดทำกันเองเนี่ยแหละ ก็เลยหมุนอุ้ยปุ้ยอย่างนี้เนี่ย
มันอยู่ใส
ไม่พูดถึงว่าตัวคุณไหมพวกเราไหมหมุนอุ้ยปุ้ยอย่างเงี้ยไหมนี่
เหนื่อยลุงเหนื่อยทั้งไปนู่นนี่หลบหน้าหลบหลัง
เออ
FC มาก็ต้อนรับอยู่แต่ว่ามันก็ไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็รีบมาทำมารถ
อืม อืม
เพราะว่ามันจะไม่มีคอนเทนต์ให้แฟนคลับ FC ได้ดูไง
อืม
ก็วันจันทร์วันอังคารเราก็จะออกไปเที่ยวแล้ว จะเร่งให้มันเสร็จ เดี๋ยวมีคอนเทนต์
อ๋อ
พาไปเล่นทุ่งกะลาร้องไห้เคยเห็นไหมทุ่งกะลาร้องไห้
ทุ่งเวลาร้องไห้ บ่เคย
เออ
ไปมือใดไปมือใดบอกเนี่ย
อำเภอทองดีก็ยังไม่แน่ใจครับพรุ่งนี้ก็จะทำพ่นให้มันเสร็จ ถ้าเสร็จก็จะได้ไป
เอ้าคือสิพ่นเร็วแท้
อ้าวก็รองพื้นเริ่มเรียบร้อยแล้วนี่เอ้าก็มาพรุ่งนี้ก็เอา พัดทินติด
เดี๋ยวน้ำพอ
เครื่องพ่นเดี๋ยว
เอาไปเดี๋ยวมัน
ช่างสิงห์เขาจะมาทำเอง ผู้สิงห์เขาจะมาบริหารเอง
อ๋อ ตะกี้เขาผมมาตามหาเขาเขาหายไปในสิ่งเนี่ย แอบบดีเลย บัวบานก็อยู่บ้านนะครับพอดีมี FC อยู่บ้าน อยู่เยอะเลยนะผมก็ ต้อนรับแล้วก็ ขอตัวออกมา หาถ่ายวิดีโอนะผ่านไปต้อง ชั่วโมงหนึ่ง ยังไม่ทำอะไรเลยฮะ ดูบักดาว ดาว จุกรูจุกรู ดาว ดาวจ้า บัวบานเริ่มตกเย็นแล้ว แม่แป้งเข้าประจำการ น้องดาวกับปีใหม่ยังอยู่นี่นะ แล้วก็ ทิศหลงครับทิศหลงหมดสภาพแล้วพอ FC ไลฟ์พอด FC มาหลายหมดสภาพเลยนี่น้องดาวเอาหัวเล่น ดอกยางหมด อู้ แต่ผมลองมา คิดคำนวณดูนะ FC ดอกยางรถอะ ทุกวันแต่ก่อนมันแพงอะทุกวันนี้ เส้นละ 7,000 แม่ง10 เส้น 70,000 ปัดตู้ ทุกตายพอดีทุกตายคือจนตายพอดีอะ โอ้ ดูนะฮะดูนะโอ้ฝั่งนี้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้คือ เสร็จแล้วเสมอแล้วนะครับนี่น็อตนงน็อตอะไร ใส่รูนี้นะ โอ้เสร็จแล้วฝั่งนี้นั้น เนียนกริบเลย เอาผ้ามาเช็ดแล้วก็พ่นรองพื้นนะ ทำกันเอง นี่ก็ตามมีตามเกิดนะครับเราก็ไม่ได้บรรทุกหนักเท่าไหร่ บรรทุกช้าง5 ตัวก็5 ตันโอ้โหก็หนักอยู่นะ อะไรครับเสือสนใจอะไรครับ สนใจรถบ่ อันนี้หมด passion แล้วฮะ หมดความอยากได้ไปแล้วนะ พอเราห่างๆก็ วัวเดียวต้องเปลี่ยนเป็นช้างเดียว นี่ฮะ พี่ใหญ่เลิน
ครับผม
70,000
ฮะ
นี่ไง เปลี่ยนหมดเลย
ผมเปลี่ยนแล้วครับ
ไหน
คุณว่ายี่ห้ออะไรนั่น
ยี่ห้ออะไร แม็กซิส
เอเรียน
เอเลียน ยี่ห้อเอเลียนมีด้วยบ่
เดเรียน
มิชลินเรเดียนเขาเรียกว่าเรเดียน
ฮะ เรเดียนนี่แม็กซิสด้วยนี่
แมนบอนี่
ยางไม่ซิด
แม็กซิสอันนี้นี่
แม็กซิสบอก
เออ
ถ้าเรียนมันจะเรียบกว่านี้บอก
คุณเปลี่ยนเกียร์
ผมเปลี่ยน2 ล้อไปหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
12,000 เส้นละ 6,000
โอ้โห อันนี้เอาไว้ก่อน FC
ตัวหมูนี่มียางในเห็นบ่
มันตามมีตามเกิดนะครับ
แม็กซิส
สุดยอด
หมูนึงบ่มียางในเป็นตันเลย
แค่นี้ก็ไม่มีงานที่จะไปแล้วไปกี่เล่นเฉยๆ
มีกระทะ
นี่ครับ นี่ฮะ นี่
เดี๋ยวผมพาไปดูนี่
ดูอะไรครับ
ดูนี่ผมเดี๋ยวจะพาคุณไปเที่ยวอยู่ ดู งานใหญ่ที่เราจะทำด้วย
ไหน
ไม่บอกครูสิงห์ว่าทำงานอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้
ไหน งานอะไรครับ
เนี่ย
มัน โอ้ หัวเป็นไรนะ หัวขาด
<laughs>
ปาด
เยอะอย่างนี้เลย
เอ้ามันเป็นอย่าง
ก็ไม่รู้ดิ
อ้าว
ก็ตะก่อนเขาไงตะก่อนเขาเห็นทำใช่ไหม
เขาทำอะไรมา
แล้ว เอาเขาก็ปะผุไงหัวรถน่ะ
อ๋อ
มันใหม่อยู่นี่แล้วเราดูปิดเอาอย่างนี้มันก็ดูใหม่นะ
เออโอ้โห
นี่มันดูใหม่
สุดยอดเลย
เราทำไงดี เราจะเปลี่ยนหัวใหม่ไหม
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ถ้าเราปะผุนี่ก็ ไม่รู้นะ หมดเยอะนะ
อืม ก็
ปะผุมันก็หักเหมือนเดิมเมื่อใช้มันก็ไม่ได้นานไงถ้าเรายกหัวออกไปก็ ไปใส่เด็กก้า
จือ ตามภาษาครับภาษา คนกำลังแบบ
คนเราต้องมีความหวัง
เขาเรียกว่าอะไร เราก็อยาก
สิงเสือ
เนาะ แบบว่ากำลังสนใจรถ ทำไปสนองกิเลส FC
กิเลสตัณหา
ก็ดีครับ เลขที่ออก เลขที่ออก ออกอย่างน้อปัจจุบันพี่น้อง ผมก็วนเวียนอยู่นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเย็นครับ เย็นนี้จะไปโผล่ที่ไหนก็ยังไม่ทราบเลย FC นะครับ 70เหรอ อ่ะ ก็ตามนี้แหละครับ ขอขอบคุณพี่ใหญ่เรือนด้วยนะ ที่มีรถ10ล้อนะครับ ให้ เราได้ขี่เล่นบ้าง ไปนั่นไปนี่บ้างนะฮะ ไม่ให้ เด็กๆเบื่อนะครับ อู้
เสียมิ่ง
เสียมิ่งทำไมร้องอ่ะ
อยาก
เสียมิ่งเป็นไรเนาะ
เสียมิ่งกินเยอะ
<laughs> หมุนปุ้ยฮะ อาจจะไปหาเจโซด้วย ไปสิงไปแล้วครับ ธันวาครับธันวาเกิดวันที่27นะ26 26 27นั่นแหละ สิงไปดูควายแล้วโอ้โห สิงกับผมนี่ก็ไปไหนมาไหนพอๆกันเลยนะ เดี๋ยว FC ท่านหนึ่งรอขี่ช้างอยู่นะ เจียวจะขี่ช้างเนี่ยแล้ว FC มา พอดีจากจะขี่เจ๊ไพบูลย์ด้วยกับเจียวนะ เผื่อจะไปดูเขานะ FC ยังไงนะครับ ก็ขอให้ FC รักกันนะครับรักกันอย่าเถียงกันเลยนะครับ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะจ๊ะ อะไรที่ พูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ FC บ๊ายบาย
เขาตั้งก็จะมึงเองหัวตัวนี้ตัวใดมันสิใส่นี่